พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมกิจการ กิจการบทที่ 1 สัญญาจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านเทโอฟิลัส ในหนังสือฉบับแรกนั้น ข้าพเจ้ากล่าวแล้วถึงทุกสิ่งที่พระเยซูทรงตั้งต้นทำและสั่งสอน จนถึงวันที่พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไป หลังจากตรัสสั่งโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ กับบรรดาอัครทูต ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้ เมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานแล้ว พระองค์ทรงสำแดงพระองค์กับพวกเขาด้วยหลักฐานหลายอย่าง พิสูจน์ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ ทรงปรากฏแก่เขาทั้งหลายระหว่าง 40 วัน และได้ทรงกล่าวถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ขณะพระองค์ทรงพำนักอยู่กับพวกอัครทูต ทรงกำชับพวกเขาว่า อย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ให้รอคอยรับตามพระสัญญาของพระบิดา ซึ่งพวกท่านได้ยินจากเรา นั่นก็คือยอห์นให้รับบัพติศมาด้วยน้ำ แต่อีกไม่นานพวกท่านจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อเขาทั้งหลายประชุมพร้อมกัน พวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงตั้งราชอาณาจักรขึ้นใหม่ ให้ชนชาติอิสราเอลในครั้งนี้หรือ พระองค์ตรัสตอบเขาทั้งหลายว่า ไม่ใช่ธุระของพวกท่าน ที่จะรู้เวลาและวาระที่พระบิดาทรงกำหนดไว้ โดยสิทธิอำนาจของพระองค์ แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก เมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา และมีเมฆคลุมพระองค์ให้พ้นสายตาของเขา เมื่อพวกเขากำลังเขม้นมองดูฟ้า ในขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นไป มีชายสองคนสวมเสื้อขาวมายืนอยู่ข้างๆพวกเขา สองคนนั้นกล่าวว่า ชาวกาลิลีเอ๋ย ทำไมพวกท่านจึงยืนจ้องมองฟ้าสวรรค์ พระเยซูองค์นี้ที่ทรงรับไปจากท่านทั้งหลายขึ้นไปยังสวรรค์นั้น จะเสด็จมาอีก ในลักษณะเดียวกับที่ท่านทั้งหลายได้เห็นพระองค์เสด็จไปยังสวรรค์นั้น การเลือกคนแทนที่ยูดาส แล้วอัครทูตจึงลงจากภูเขามะกอกเทศ ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม ระยะทางเท่ากับระยะที่อนุญาตให้คนเดินในวันสะบาโต แล้วกลับไปกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อเข้ากรุงแล้ว เขาเหล่านั้นจึงขึ้นไปยังห้องชั้นบนที่เคยพักอยู่นั้น มีเปโตร ยอห์น ยากอบกับอันดรู ฟิลิปกับโทมัส บาร์โทโลมิวกับมัทธิว ยากอบบุตรอัลเฟอัส ซีโมนพรรคชาตินิยม กับยูดาสบุตรยากอบ พวกเขาอุทิศตัวอธิษฐานด้วยกัน พร้อมกับพวกผู้หญิง และมารีมารดาของพระเยซู ทั้งพวกน้องชายของพระองค์ด้วย ในเวลานั้นเปโตรยืนขึ้นท่ามกลางพวกพี่น้อง ซึ่งอยู่รวมกันประมาณ120คน และกล่าวว่า นี่แน่ พี่น้องทั้งหลาย จำเป็นจะต้องสำเร็จตามพระคัมภีร์ ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสไว้โดยปากของดาวิด เกี่ยวกับยูดาส ผู้นำทางให้กับพวกที่ไปจับพระเยซู เพราะเขานับยูดาสเข้าในกลุ่มเรา และได้รับส่วนในพันธกิจนี้ คนนี้ได้นำค่าตอบแทนที่ได้จากการอาธรรมของตน ไปซื้อที่ดิน แล้วก็ขมำตกและแตกกลางลำตัว ไส้พุงทะลักออกมาหมด เหตุการณ์นี้ทุกคนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มก็รู้ ที่ดินแปลงนี้จึงถูกเรียกตามภาษาของพวกเขาว่า อาเคลดามา คือนาเลือด เพราะมีคำเขียนไว้ในพระธรรมสดุดีว่า ขอให้ที่อยู่ของเขาร้างเปล่า และอย่าให้มีใครอยู่ที่นั่น และขอให้อีกคนหนึ่งมายึดตำแหน่งของเขา เพราะฉะนั้น คนหนึ่งในบรรดาคนที่อยู่กับเราตลอดเวลา ที่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า เสด็จเข้าออกท่ามกลางเรา คือตั้งแต่บัพติศมาของยอห์น จนถึงวันที่พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปจากเรา คนหนึ่งในคนเหล่านี้จะต้องเป็นพยานร่วมกับเรา เกี่ยวกับการคืนพระชนของพระองค์ เขาทั้งหลายจึงเสนอชื่อสองคน คือโยเซฟที่เรียกว่าบารซับบัส ที่มีนามสกุลว่ายุทัส และมัทธิอัส แล้วพวกสาวกจึงอธิษฐานว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงทราบใจของมนุษย์ทุกคน ขอทรงสำแดงว่าในสองคนนี้ พระองค์ทรงเลือกคนไหน ให้รับส่วนในพันธกิจนี้ และรับหน้าที่เป็นอัครทูตแทนยูดาส ผู้ทิ้งหน้าที่นี้หันไปสู่ที่ของตนเอง เขาทั้งหลายจึงจับฉลากกัน และฉลากนั้นได้แก่มัทธิอัส เขาจึงได้รับเลือกให้อยู่ในกลุ่มอัครทูต11คนนั้น กิจการบทที่2 การเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อวันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึง พวกสาวกรวมตัวอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกัน ในทันใดนั้นมีเสียงมาจากฟ้า เหมือนเสียงพายุแรงกล้า ดังก้องทั่วตึกที่เขานั่งอยู่นั้น และพวกเขาเห็นบางสิ่งที่คล้ายเปลวไฟ ลักษณะเหมือนลิ้นแผ่กระจายอยู่บนตัวพวกเขาทุกคน พวกเขาทั้งหมดก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงเริ่มต้นพูดภาษาอื่นๆ ตามที่พระวิญญาณทรงให้พูด มีพวกยิวจากทุกประเทศทั่วใต้ฟ้า ซึ่งเป็นผู้เกรงกลัวพระเจ้า มาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อมีเสียงอย่างนั้น เขาทั้งหลายจึงพากันมา และฉงนสนเท่ เพราะต่างคนต่างได้ยินพวกเขาพูดภาษาของตัว เขาทั้งหลายจึงแปลกใจ และอัศจรรย์ใจพูดว่า นี่แน่คนทั้งหลายที่พูดอยู่นี้เป็นชาวกาลิลีทุกคนไม่ใช่หรือ ทำไมเราทุกคนถึงได้ยินพวกเขาพูดภาษาของบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ซึ่งเป็นชาวปานเทีย ชาวมีเดีย ชาวเอลาม และเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเขตแดนเมโสโปเตเมีย อยู่ในแคว้นยูเดีย และแคว้นคัปปาโดเซีย อยู่ในแคว้นปอนทัส และแคว้นเอเชีย อยู่ในแคว้นฟรีเจีย และแคว้นปัมฟิเลีย เป็นคนที่อยู่ในประเทศอียิปต์ และในบางส่วนของเมืองลิเบีย ซึ่งขึ้นกับนครไซรีน เป็นคนที่มาจากกรุงโรม ซึ่งมีทั้งพวกยิว กับพวกที่เข้าจารีตยิว และเป็นชาวคริสต์ และชาวอาระเบีย เราต่างได้ยินคนเหล่านี้กล่าวถึงกิจการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในภาษาของเราเอง พวกเขาจึงประหลาดใจ และฉงนสนเท่พูดกันว่า นี่อะไรกัน แต่บางคนเยาะเย้ยว่า พวกเขาเมาเหล้าองุ่นใหม่ เปโตรปราศัยในวันเพนเทคอสต์ แต่เปโตรได้ยืนขึ้นพร้อมกับอัครทูต11 คน และกล่าวกับเขาทั้งหลายด้วยเสียงดังว่า พี่น้องชาวยิว กับทุกท่านที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม จงทราบเรื่องนี้ และฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า คนเหล่านี้ไม่ได้เมาเหล้าองุ่น เหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลายคิด เพราะว่าเพิ่งจะ9 โมงเช้าเท่านั้น แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตามคำที่โยเอลผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้ว่า พระเจ้าตรัสว่า ในวาระสุดท้าย เราจะเทพระวิญญาณของเราบนมนุษย์ทั้งหมด บุตราบุตรีของท่านทั้งหลายจะเผยพระวจนะ บรรดาคนหนุ่มของท่านจะเห็นนิมิต และบรรดาคนแก่ของท่านทั้งหลายจะฝันเห็น แน่ทีเดียวเวลานั้น เราจะเทพระวิญญาณของเราบนทาสทาสีของเรา และเขาทั้งหลายจะเผยพระวจนะ เราจะสำแดงการอัศจรรย์ในอากาศเบื้องบน และหมายสำคัญที่แผ่นดินเบื้องล่าง เป็นเลือด ไฟ และไอควัน ดวงอาทิตย์จะมืดไป และดวงจันทร์จะกลับเป็นเลือด ก่อนถึงวันยิ่งใหญ่และสง่างามของพระเจ้า และจะเป็นเช่นนี้ คือทุกคนที่ร้องขอในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับความรอด ท่านทั้งหลายผู้เป็นชนชาติอิสราเอล จงฟังเรื่องต่อไปนี้ คือพระเยซูชาวนาซาเรต ผู้ที่พระเจ้าทรงรับรองต่อท่านทั้งหลาย โดยการอิทธิฤทธิ์ การอัศจรรย์ และหมายสำคัญต่างๆ ที่พระเจ้าได้ทรงทำโดยพระองค์ ท่ามกลางท่านทั้งหลาย ดังที่พวกท่านทราบอยู่แล้ว พระเยซูองค์นี้ทรงถูกมอบไว้ตามที่พระเจ้าทรงดำริแน่นอน และทรงทราบล่วงหน้า และท่านทั้งหลายได้ประหารพระองค์ ด้วยการตรึงพระองค์บนกางเขน โดยอาศัยน้ำมือของคนอธรรม แต่พระเจ้าทรงทำให้พระองค์คืนพระชน ทรงให้พ้นจากความตายอันปวดร้าว เพราะว่าความตายจะครอบงำพระองค์ไว้ไม่ได้ เพราะดาวิดกล่าวถึงพระองค์ว่า ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว เพราะเหตุนี้ จิตใจของข้าพเจ้าจึงยินดี และลิ้นของข้าพเจ้าจึงเปรมปรี ยิ่งกว่านั้น ร่างกายของข้าพเจ้าจะอยู่ด้วยความหวัง เพราะพระองค์จะไม่ทรงละข้าพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ทั้งจะไม่ทรงให้องค์บริสุทธิ์ของพระองค์เปื่อยเน่าไป พระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์รู้จักทางแห่งชีวิต แล้วพระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์มีความยินดีเต็มเปี่ยมด้วยการสถิตของพระองค์ พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีใจกล้าที่จะกล่าวกับท่านทั้งหลาย ถึงดาวิดบรรพบุรุษของเราว่า ท่านตายแล้ว และถูกฝังไว้แล้ว และอุโมงค์ฝังศพของท่านยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ และทราบว่าพระเจ้าตรัสสัญญาไว้กับท่านด้วย พระปฏิญาณว่าพระองค์จะประทานผู้หนึ่งในวงตระกูลของท่าน ให้นั่งบนบัลลังก์ของท่าน ท่านก็ล่วงรู้เหตุการณ์นี้ก่อน จึงกล่าวถึงการคืนพระชนของพระคริสต์ว่า พระเจ้าไม่ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ทั้งพระกายของพระองค์ก็ไม่ทรงเปื่อยเน่าไป พระเยซูองค์นี้ พระเจ้าได้ทรงให้คืนพระชนแล้ว ซึ่งเราทุกคนคือสักขีพยานของเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อทรงเชิดชูพระองค์ขึ้น อยู่ที่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระเจ้าแล้ว และเมื่อพระองค์ทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดาตามพระสัญญาแล้ว พระองค์ทรงเทลงมา ดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินและได้เห็น เพราะว่าดาวิดไม่ได้ขึ้นไปยังสวรรค์ แต่ท่านกล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่า จงนั่งที่ขวามือของเรา จนกว่าเราจะทำให้ศัตรูของท่านเป็นที่รองเท้าของท่าน เพราะฉะนั้น ให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหมดทราบแน่นอนว่า พระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซู ที่ท่านทั้งหลายตรึงไว้บนกางเขนนั้น ให้เป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์ เมื่อคนทั้งหลายได้ยินแล้ว ก็รู้สึกแปลกปลาบใจ จึงกล่าวกับเปโตรและอัครทูตคนอื่นๆว่า พี่น้องเอ๋ย เราจะทำอย่างไรดี เปโตรจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า จงกลับใจใหม่ และรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้หมดทุกคน เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลาย แล้วพวกท่านจะได้รับของประทาน คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าพระสัญญานั้นตกแก่ท่านทั้งหลาย กับลูกหลานของพวกท่านด้วย และแก่ทุกคนที่อยู่ไกล คือทุกคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเราทรงเรียกให้มาเฝ้า เปโตรจึงกล่าวอีกหลายเรื่อง เป็นพยานและเตือนสติพวกเขาว่า จงเอาตัวรอดจากชาติพันธุ์ที่คดโกงนี้เถิด คนทั้งหลายที่รับถ้อยคำของเปโตรก็รับบัพติศมา ในวันนั้นมีคนเข้าเป็นสาวกประมาณ 3,000 คน เขาทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของบรรดาอัครทูต และร่วมสามัคคีธรรม รวมทั้งหักขนมปังและอธิษฐาน ชีวิตในกลุ่มคนที่เชื่อถือ เขาทั้งหลายมีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคน และพวกอัครทูตทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญมากมาย คนทั้งหมดที่เชื่อถือก็อยู่รวมกัน และนำทุกสิ่งมารวมเป็นของกลาง และพวกเขาขายที่ดิน และทรัพย์สิ่งของมาแบ่งให้แก่กัน ตามความจำเป็น ทุกๆวันพวกเขาอุทิศตัวอยู่ด้วยกันในพระวิหาร และหักขนมปังตามบ้านของพวกเขา รับประทานอาหารร่วมกัน ด้วยความชื่นชมยินดีและจริงใจ ทั้งสรรเสริญพระเจ้า และได้รับความชื่นชอบจากทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าก็โปรดให้คนทั้งหลายที่กำลังจะรอด เพิ่มจำนวนเข้ามามากยิ่งขึ้นทุกๆวัน กิจการบทที่ 3 เปโตรรักษาขอทานที่เป็นง่อย วันหนึ่งขณะที่เปโตรกับยอห์นกำลังขึ้นไปยังบริเวณพระวิหาร ในเวลาอธิษฐานตอนบ่าย 3 โมง มีชายคนหนึ่งเป็นง่อยมาตั้งแต่เกิด ถูกหามเข้ามา ทุกๆวันคนจะวางเขาไว้ที่ริมประตูพระวิหาร ซึ่งมีชื่อว่าประตูงาม เพื่อให้ขอทานจากคนทั้งหลายที่เข้าไปในพระวิหารนั้น เมื่อคนนั้นเห็นเปโตรกับยอห์นกำลังจะเข้าไปในพระวิหารก็ขอทาน เปโตรกับยอห์นเพ่งดูเขาบอกว่า จงดูเราทั้งสองเถิด คนนั้นก็จ้องดู คิดว่าจะได้อะไรจากท่านทั้งสอง แต่เปโตรกล่าวว่า เงินและทองเราไม่มี แต่สิ่งที่เรามีนั้น เราจะให้ท่าน คือในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิด แล้วเปโตรก็จับมือขวาของเขาพยุงขึ้น ในทันใดนั้น เท้าและข้อเท้าของเขาก็มีกำลัง เขาจึงกระโดดขึ้นยืน และเดินเข้าไปในพระวิหาร พร้อมกับเปโตรและยอห์น ทั้งเดินทั้งเต้นโลด และสรรเสริญพระเจ้า คนทั้งหมดเห็นเขาเดิน และสรรเสริญพระเจ้า ก็จำได้ว่า เขาคือคนที่เคยนั่งขอทานอยู่ที่ประตูงามของพระวิหาร เขาทั้งหลายจึงประหลาดใจ และอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนนั้น เปโตรกล่าวที่เฉลียงของซาโลมอน ขณะที่คนนั้นยังรั้งตัวเปโตรและยอห์นอยู่นั้น ฝูงคนก็วิ่งไปหาท่านทั้งสอง ด้วยความอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งที่เฉลียงพระวิหาร ที่เรียกว่าเฉลียงของซาโลมอน พอเปโตรแลเห็นก็กล่าวกับคนเหล่านั้นว่า ชนชาติอิสราเอลทั้งหลาย ทำไมท่านทั้งหลายอัศจรรย์ใจ เพราะเรื่องของคนนี้ และทำไมท่านทั้งหลายจ้องดูเรา ราวกับว่าเราทำให้คนนี้เดินได้ โดยฤทธิเดชหรือความชอบธรรมของเราเอง พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ ซึ่งเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเรา ได้ประทานพระเกียรตินี้แด่พระเยซู ผู้รับใช้ของพระองค์ พระเยซูผู้ที่ท่านทั้งหลายมอบไว้ และปฏิเสธต่อหน้าปีลาต แม้ว่าปีลาตตั้งใจจะปล่อยพระองค์ไป แต่ท่านทั้งหลายก็ยังปฏิเสธพระองค์ ผู้ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์และชอบธรรม และขอให้เขาปล่อยผู้ฆ่าคนให้ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจึงฆ่าพระองค์ ผู้ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตเสีย แต่พระเจ้าได้โปรดให้พระองค์เป็นขึ้นจากตาย เราคือสักขีพยานของเรื่องนี้ โดยความเชื่อในพระนามของพระองค์ พระนามนั้นจึงทำให้คนนี้ที่ท่านทั้งหลายเห็นและรู้จักมีกำลังขึ้น เป็นความเชื่อที่มาทางพระองค์ทำให้คนนี้หายเป็นปกติต่อหน้าท่านทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าทราบว่าท่านทั้งหลายทำการนั้น เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ เช่นเดียวกับบรรดาผู้ครอบครองของพวกท่าน แต่สิ่งเหล่านั้นที่พระเจ้าทรงประกาศไว้ล่วงหน้า โดยปากของบรรดาผู้เผยพระวจนะว่าพระคริสต์ของพระองค์ต้องทนทุกข์ทรมาน พระองค์ก็ทรงให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงกลับใจและหันมาหาพระเจ้า เพื่อที่ว่าความผิดบาปของพวกท่านจะได้รับการลบล้าง เพื่อวาระแห่งการฟื้นชื่น จะได้มาจากพระพักตร์พระเจ้า และเพื่อพระองค์จะประทานพระคริสต์ที่ทรงกำหนดไว้นั้นแก่ท่านทั้งหลาย คือพระเยซู พระองค์นั้นจะต้องอยู่ในสวรรค์ จนกว่าจะถึงวาระแห่งการฟื้นฟูสรรพสิ่ง ตามที่พระเจ้าตรัสไว้ โดยปากของบรรดาผู้เผยพระวจนะบริสุทธิ์ของพระองค์ ตั้งแต่กาลโบราณมา โมเสสได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าของท่านทั้งหลาย จะประทานผู้เผยพระวจนะคนหนึ่ง เหมือนอย่างเราแก่พวกท่าน จากพี่น้องของพวกท่านเอง ท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังผู้นั้น ในทุกสิ่งที่พระองค์จะตรัสกับพวกท่าน ถ้าคนหนึ่งคนใดไม่เชื่อฟังผู้เผยพระวจนะผู้นั้น เขาจะต้องถูกตัดขาดให้พินาศไป จากชนชาติของพระเจ้า และบรรดาผู้เผยพระวจนะ ตั้งแต่ซามูเอลเป็นต้นมา ก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกัน และได้พยากรณ์ถึงวันเหล่านี้ ท่านทั้งหลายเป็นลูกหลานของผู้เผยพระวจนะเหล่านั้น และของพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำไว้กับบรรพบุรุษของพวกท่าน คือได้ตรัสกับอับราฮัมว่า บรรดาพงศ์พันธุ์ของแผ่นดินโลกจะได้พรเพราะเชื้อสายของเจ้า เมื่อพระเจ้าโปรดให้องค์ผู้รับใช้ของพระองค์เป็นขึ้นแล้ว ก็ทรงใช้พระองค์มายังท่านทั้งหลายก่อน เพื่ออวยพรแก่พวกท่าน โดยให้ทุกคนหันออกจากบาปของตน